ดูตรงจอนะเหมือนมันจะไหม้ด้วยนะ ตรงจอตรงนี้ เครื่องเสียง NAD นะ NAD นะฮะ712นะอาการเครื่องนี้นะผมก็คือไฟเข้าแต่ว่าหน้าจอไม่ติดเนี่ยหน้าจอไม่ติด แต่ถ้าเครื่องรุ่นเก่านะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเขาเรียกว่า recal นะผมก็คือ มาตั้งค่าโรงงานใหม่นะครับสำหรับตัวเครื่องรุ่นเก่า เพราะว่าใช้งานนานๆไปเนี่ย มันอาจจะเกิดการผิดเพี้ยนในของรูปคลื่นสัญญาณนะครับสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูเครื่องเสียง NAD นะ NAD นะฮะ712นะอาการเครื่องนี้นะผมก็คือเปิดเครื่องนะครับ เนี่ยไฟเข้าแต่ว่าหน้าจอไม่ติดเนี่ยหน้าจอไม่ติด ปัญหาเครื่องนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาซ่อมกันนะครับ สำหรับเครื่องเสียง NAD ตัวนี้เป็น อินทิเกรตแอมป์ นะครับผม2 Channel ก็ภายในก็รุ่นเก่าแล้วนะฮะ712เนี่ย ก็อุปกรณ์ภายในก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะต้องโอเวอร์ฮอลภายในใหม่นะครับ เดี๋ยวดูภายในครับ นี่นะครับ ดูตรงจอนะเหมือนมันจะไหม้ด้วยนะ ตรงจอตรงนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองซ่อมดูก่อนนะ ส่วนเรื่องเสียงเดี๋ยวเราจะมาเทสกัน หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ งั้นขอเวลา ไปซ่อมดูก่อนนะครับผม ว่าจะผ่านไหมนะครับ สำหรับ NAD เครื่องนี้นะครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลองซ่อมดูเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ผมแก้ไขระบบ เนี่ยนะครับผม หน้าจอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะระบบภายในผมก็ แก้ไขไปแล้วบางส่วนนะครับผม ก็สมบูรณ์แบบนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะหน้าจอติดปกติแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมปรับแต่งให้สามารถรับ FM ได้แล้วนะครับผมก็คือก่อนหน้าคือ จูนแล้วไม่ล็อกคลื่นนะครับผมตอนนี้แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมข้างในกันครับผม นี่นะครับภายในนะฮะตัวหลอดพวกนี้นะครับผม แบ็คไลท์พวกนี้เห็นไหมกลับมาสว่างเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ต้องแก้ ฟิล์มจอนะครับแล้วก็หลอดแบ็คไลท์ใหม่นะครับผม แล้วในส่วนของวิทยุเนี่ย นะเป็นโซนนี้นะฮะวิทยุ โซนพวกนี้ เราก็จะมีแก้ไขในส่วนของชุดภาครับ FM นะครับผมเพราะว่า AM เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะเราก็จะไม่ไปยุ่งของมันนะครับผม โอเค แล้วในส่วนของชุดขยายนะครับผม ตอนนี้นะครับ ชุดขยายก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะครับผม แต่ถ้าเครื่องรุ่นเก่านะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเขาเรียกว่า recal นะผมก็คือ มาตั้งค่าโรงงานใหม่นะครับสำหรับตัวเครื่องรุ่นเก่า เพราะว่าใช้งานนานๆไปเนี่ย มันอาจจะเกิดการผิดเพี้ยนในของรูปคลื่นสัญญาณนะครับแล้วก็สัญญาณ Input bias เข้ามาเนี่ย ก็จะ ทำให้ส่งผลต่อ ในเรื่องของเสียงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ cal ให้ดูนะว่าเขา recal ยังไงสำหรับตัวเครื่องพวกนี้นะครับผม ดูซิว่าเครื่องตัวนี้ไอ้712เนี่ยมันไฟเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ไฟเลี้ยงของเครื่องนะไฟเลี้ยงระบบเนี่ย อ่ะ เราก็จิ้มกราวไว้ที่ตัวถังเครื่องนะครับ สักเส้นหนึ่ง นี่นะฮะ ไฟมาที่เนี่ยนะครับชุดขยายก็ประมาณ-17บวก27นะครับผมอยู่ประมาณนี้ครับผมไฟเลี้ยงนะครับชุดขยายคลาส A ไม่ต้องใส่เยอะหรอกครับผมเดี๋ยวมันร้อน นี่นะฮะ ทีนี้เดี๋ยว เราเจาะลึกเข้าไปข้างในนะครับ ฝั่งชุดขยาย จะได้เห็นชัดเจนนะครับผมฝั่งชุดขยายเนี่ยเห็นทุกคนอาจจะเห็น นะครับ เป็น เขาเรียกว่า VR นะครับผม ก็คือความต้านทานปรับค่าได้นะฮะ มีอยู่2ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายและขวานะครับผมนี่นะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่4ตัวนะครับผมเราเห็นแค่2เนาะ มันมีตรงนี้ครับผมเห็นไหม ตรงนี้มีอีกนะครับ1ตัว แล้วก็ตรงนี้มีอีก1ตัวนะครับ นี่ มันมีปรับอะไรบ้างนะก็มีปรับ idle นะครับผมก็คือกระแสสงบของตัวแอมนะครับ แล้วก็ปรับ DC offset นะครับก็คือชดเชยนะครับ ให้ไฟที่ออกไปลำโพงนี้น้อยที่สุดนะครับที่เราเวลาเรามาต่อ เวลาเปิดเครื่องเนี่ยมันจะเงียบนะฮะระบบการทำงานเราจะสมบูรณ์นะครับผม คือเงียบกริบเหมือนเราไม่ได้เปิดอะไรเลยนะฮะแต่ที่จริงเครื่องก็ยังทำงานแต่ทำงานแบบมีประสิทธิภาพนั่นเอง เดี๋ยวแคลให้ดูนะวิธีแคลนะครับผมอันดับแรกนะครับ เราจะปรับ DC offset ก่อนนะครับ อันดับแรกนะเราจะปรับนะ DC offset ก่อนนะครับผมก็คือ ปรับไม่ให้มันมีไฟออกลำโพงนะครับผมเนี่ยนะครับ โดยมันจะมีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับให้ปรับตัว นี่นะครับผม adjust ตัวนี้นะครับผมส่วนฝั่งขวาจะเป็น adjust ตัวนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะก็ตั้งย่านมิเตอร์ไว้ที่ นี่มิลลิโวลต์ นี่จะได้เห็นกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ จับที่ฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน มิเตอร์มันจะร้องนะถ้าเรายังไม่เสียบปลั๊กเพราะว่า เวลาเราปิดเครื่องเนี่ย มันจะมีไฟรั่วออกมานะครับผม แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บ เนี่ยถ้าเปิดปั๊บ แรงดันนะก็จะกลับเข้าสู่โหมดปกติทันทีนะครับ นี่เห็นไหม มันจะค่อยลดลงลดลงลดลง ให้มันนิ่งก่อนนะครับผมเราถึงจะปรับนะ รอจนกว่าให้มันนิ่ง นี่รอสักพักนะครับผม เนี่ยลงมาเรื่อยๆแล้ว ใกล้แล้วครับผมใกล้ศูนย์ละใกล้ศูนย์ละ ศูนย์ที่แปลว่าโมโห คือเราต้องรอให้ทรานซิสเตอร์มันทำงานก่อนนะมันก็จะ อุ่นขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ถ้าทรานซิสเตอร์มันอุ่นนะครับข้อดีของมันก็คือมันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผม สังเกตว่าขยาย class A มันชอบร้อนนะฮะเพราะว่า คนออกแบบเขาต้องการทำให้ทรานซิสเตอร์มันอุ่นนะครับผม เพื่อให้มันทำงานเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหม จากตัวเนี้ยผม adjust ได้แล้วนะครับถ้าเราปรับเนี่ยมันก็จะเพี้ยนไปอีกนะเดี๋ยวเราลองปรับดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าปรับนิดนึงเนี่ยแค่นิดเดียวเองนะครับผม อันนี้ต้องค่อยๆปรับนะ ปรับไปก็จะ ให้มันได้ใกล้เคียงศูนย์มากที่สุดนะครับผมอันนี้ tolerance นะครับผมก็บวกลบอยู่ที่บวกลบ30มิลลิโวลต์นะครับผม แต่ถ้าใครอยาก challenge นะฮะอยากให้มันได้ศูนย์อยู่ตลอดก็ ต้องให้เครื่องมันอุ่นรอสัก5นาทีก่อนนะครับเนี่ยนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ประมาณ1มิลลิโวลต์นะ ก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวจะย้ายไป channel R นะครับผมฝั่ง R ได้ประมาณ 4.2 4.3 นะครับก็ถือว่าโอเค นะ ถ้าไปยุ่งมันอีกนะดูสิ นี่ ก็ต้องค่อยๆปรับครับผมมือต้องเบานิดนึงนะครับ ต่อไปทีนี้เดี๋ยวผมจะพาปรับกระแส idle นะครับผมมันจะมีวิธีอยู่หน่อยนึงนะครับ วิธี adjust กระแส idle นะครับผม ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมมันจะมี jumper อยู่เนี่ย นี่นะครับผมตรงนี้ มองยากไหมฮะ เดี๋ยวขยับกล้องลงไป นี่แหละตรงนี้แหละเนี่ย IK LK35 นะครับของสลับฝั่งซ้ายนะครับผม คือเราต้องถอดตัวนี้ออกหรือ จะตัด L ตัวนี้ออกก่อนก็ได้แล้วเราค่อยบัดกรี กลับคืนนะครับผมมี2วิธี หรือจะยก L ขึ้นมานะฮะก็ลวด jumper ตรงเนี้ยขึ้นมา แล้วเราทำการวัด กระแส idle โดยวัดที่ test point 2ตัวนี้นะมี2รูเนี่ย test point นะ TP 403 กับ 401 นะครับผมจิ้มลงไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ อะมิเตอร์จิ้มลงตรงนี้แล้วก็เราปรับตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ให้มันได้ประมาณสัก 25 30 นะครับผมประมาณนี้อย่าให้เกินนี้ถ้าเกินนี้เดี๋ยวมันจะ overheat นะมันจะร้อนเกินไป เดี๋ยวทำให้ดูครับ โอเคงั้นเรามาทำการวัดตัวกระแส idle ได้เลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ ตั้งย่านมิเตอร์ไว้ มิลลิโวลต์เหมือนเดิมนะครับแต่นะครับ ผมลืมบอกอันนึงก็คือเราต้องมีอุปกรณ์เพิ่มก็คือ ตัวนี้นะครับผม ตัว R 1 โอห์มนะครับ ที่จะต้องมาต่อนะครับผม คือก่อนหน้านี้ผมถอด jumper ออกนะฮะผมใช้การถอดแล้วก็ใส่ R เข้าไปแทนนะครับเพื่อเราจะได้วัดแรงดันตกคร่อมที่ตัว R แทนนะครับ จะได้รู้ว่ามันมีแรงดันที่ไหลผ่านตัว R เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามากนะครับผมมันก็ส่งผลต่อตัว ขยายนะมันก็จะร้อนนะครับร้อนเร็วนะร้อนผิดปกตินะครับ แต่ถ้ามันน้อยไปเสียงมันก็จะไม่เพราะนะมันเสียงก็จะแหบเสียงบี้นั่นเองนะ ทีนี้ผมใส่ R ไปแล้วครับผม2ด้านเลยนะฮะ ผมจะวัดให้ดูทั้ง2ด้านเลยนะครับว่าตอนนี้ มันอยู่ในเลนส์ไหม ในแบบว่าค่าพิสัยที่เราต้องการไหมนะครับผมเพราะปกตินะครับเราจะให้อยู่ประมาณ 25 ถึง 35 เนี่ยเลนส์นี้นะครับผม แต่ผมจะตั้งต่ำๆไว้นะเพราะว่า ใช้งานนานไปมันจะ เพี้ยนขึ้นนะครับผมมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วิธีวัดนะสมมุติถ้า test point รูที่เราจะวัดเนี่ยมันยุ่งยากนะเราต้องคร่อมตัว R ได้เลยนะครับผมคร่อมตัว R ก็ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม นี่นะครับเราจับอย่างนี้ก็ได้ตอนนี้มันอยู่ที่33มิลลิโวลต์นะเดี๋ยวผมจะปรับลงนะครับผมเอาสัก25เหมือนเดิมตามสเปคนะ เอานี่ เอา25 25นี่เป๊ะๆเลยนะครับผม คือถ้าอายุการใช้งานนานไปนะฮะตัวมิลลิโวลต์ตรงเนี้ยตรง idle ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นนะเราปรับลดไว้ได้นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัว ฝั่งซ้ายนะครับผมถ้าทำเสร็จนะเราก็คือถอด R ออกแล้วก็ต่อ jumper เข้าเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนฝั่งขวานะเดี๋ยวย้ายมาฝั่งขวาเนี่ยนะครับสำหรับฝั่งขวานะมันต่ำเกินไปเราก็ปรับขึ้นมานะครับ ให้มันได้สเปคนะครับผมนี่เป๊ะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว ผมประกอบเสร็จเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะไปฟังพร้อมๆกันนะครับผมว่ามันจะเสียงไพเราะแค่ไหนนะสำหรับตัว NAD 712 โอเคนะครับตอนนี้ผมประกอบเข้าเรียบร้อยเดี๋ยวพร้อมสำหรับการรับฟังแล้วครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะ test เนี่ย tuner ให้ดูก่อนนะครับผม
ส่วนลดจุใจอะไหล่แท้จากคูโบต้าและบริการหลังการขายแบบมืออาชีพ
นี่นะฮะ
บริษัทช้างชุตินันจำกัด ถนนสุวรรณสอนตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีโทร
เวลาจูนนะครับผม มันจะขึ้นคำว่าจูนนะครับผม
037 480 555 และ 037 480 666
เนี่ยนะ อันนี้ขึ้นมาไม่แรงเฉยๆแต่ถ้า เราจูน ต้องเป็นโหมด search นะครับผม เนี่ยมันจะวิ่งหาเลย ถ้ามันเจอคลื่นนะครับคำว่าจูนตรงนี้จะขึ้นนะครับแล้วถ้าเจอเป็นโหมดสเตอริโอเนี่ยมันจะขึ้นทั้งคู่เลยนะครับ เนี่ยนะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุคนท่าตูมคลื่นความถี่
นี่นะครับผม
102.25 FM
สำหรับ FM นะครับผม
วิทยุเพื่อความมั่นคงของชาติบริการสาธารณะ
โอเคนะครับ
โทรศัพท์ 03
ทีนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงในโหมดของอนาล็อกนะฮะที่ เราชอบฟังกันนะครับก็โหมด CD นะฮะเห็นไหมปุ่มพวกนี้ใช้งานได้หมดนะครับผม ซ้ายขวานะครับผมปกตินะครับผม แหลมเนี่ยซิบๆเลยนะครับผม เบสเนี่ยหนักแน่นครับ โอเคเลยครับผม perfect แล้วครับตัวนี้ NAD 712 นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมพอเป็นแนวทางสำหรับ คนที่ซ่อม เครื่องเสียง อินทิเกรตแอมป์ นะครับผม แนวทางในการตรวจเช็คการวัดนะครับ ว่าเรา adjust ใหม่เนี่ยต้องทำยังไงนะผมสมมุติ มันออกมาใช้งานนานไปเนี่ยมันอาจจะหลุดสเปคค่าโรงงานเราต้อง adjust ใหม่นะผม โอเคนะครับ เครื่องเสียงมีปัญหาอย่าลืมทักหาเรานะครับผมเทพออโต้โมดิฟายนะครับผม ติดต่อได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับผม Facebook แล้วก็ ไลน์ นะผมที่ขึ้นณตอนนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนรับชม คลิปของเรามาโดยตลอดนะครับผมก็ อยู่ด้วยกันเป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ยังดีกว่านี้นะ